สวัสดีครับทุกคน ผมเป็นตัวเองครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตารางออกกำลังกายของผมนะครับ ช่วงที่ผมลดน้ำหนักจากในคลิปข้างต้นนี้ ว่าออกกำลังกายยังไง ในช่วงที่ผมลดน้ำหนักครับ และมีตารางเวทยังไงที่ผมออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูทั้งตารางออกกำลังกายของผม ช่วงที่ผมลดน้ำหนักเลยครับ จากหุ่นของผมจาก อย่างนี้สู่ หุ่น อย่างนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าผมออกกำลังกายไง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคุณต้องมีเป้าหมายในการลดน้ำหนัก ซึ่งถ้าคุณทำแบบค่อยพิถีพิถันอะไรก็มันก็ไม่ค่อยได้ผลนะครับ ต้องมีวินัยและความอดทนนะครับก็จะได้ หุ่นแบบนั้นขึ้นมา ซึ่งเหนื่อยเอาการเหมือนกันนะคือเทคนิคของผมคือต้องตั้งใจครับ แล้วก็สนุกกับมันอย่าไปซีเรียสเวลาเราจะลดความอ้วนอ่ะ เราต้องจริงจังแล้วก็มีวินัยอดทน เราถึงจะไปถึงเป้าหมายของเรานะครับ ซึ่งเริ่มจากทุกคนต้องมีพื้นฐานการออกกำลังกาย ซึ่งถ้าคนไม่มีพื้นฐานการออกกำลังกายเนี่ยจะไปลดน้ำหนักแบบผมแบบนี้ มันยากอยู่นะครับ ซึ่งถ้าคุณไม่มีพื้นฐาน ผมแนะนำให้คุณหาเทรนเนอร์ หรือไม่ก็หาคนที่แนะนำให้ดีๆครับ จะได้ไปถึงเป้าหมายที่เร็ว ส่วนตัวผมช่วงที่ผมออกกำลังกายช่วงที่ลดน้ำหนักนะครับ จากแบบนี้ ผมจะเล่นวันละ1ส่วน ส่วนหนึ่งก็ประมาณ 5-6 เซตครับต่อวัน จำนวนครั้งก็ประมาณ 10-15 ครั้งนะครับต่อเซต เอาหมดแบบหมดแรงเลยนะครับ เน้นโฟกัสนะครับ ใช้น้ำหนักที่พอดีไม่หนักจนเกินไป เพราะช่วงที่เราลดความอ้วนนั้นเราจะไม่ค่อยมีแรง เราจะกินไม่ค่อยเยอะ เราจะกินปริมาณที่พอดีเนาะ ถ้ากินเกินมันก็ใช้ไม่หมดครับ ผมจะใช้เวลาเวทนะครับ อยู่ประมาณ 1 ชั่วโมงถึงชั่วโมงครึ่งนะครับ ต่อวันต่อส่วนนะครับ ซึ่งจะอยู่ประมาณ 5-6 เซตครับที่ผมแนะนำไป เดี๋ยวผมก็จะมีตารางมาให้เลยนะครับ ช่วงที่ผม ลดน้ำหนักผมเล่นส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง ในอาทิตย์หนึ่งผมก็จะเวทประมาณ 5-6 วันนะครับ ซึ่งก็เยอะพอสมควรเดี๋ยว ซึ่งตารางนี้ผมไม่แนะนำให้ผู้หญิงทำนะ เพราะมันค่อนข้างหนัก เลยแนะนำให้เราต้องกินอาหารที่ดีด้วย มีสารอาหารที่ครบ เราถึงจะลดน้ำหนักแบบยั่งยืน รวมถึงการพักผ่อนนะครับ การพักผ่อนก็ควร 6 ชั่วโมงขึ้นนะครับ ต่อวันจะดีครับ ช่วยให้ร่างกายเราซ่อมแซมได้ทัน ไว้คลิปหน้าผมจะมาพูดถึงการกินนะครับ การกินช่วงที่ผมลดหุ่นจากแบบนี้มาแบบนี้ ผมกินยังไง กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วผมจะมาบอกอีกทีหนึ่ง ส่วนตารางออกกำลังกายของผมนั้น มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นให้เต็มจอเลย ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ซึ่งตารางนี้โค้ชผมก็เป็นคนจัดให้นะครับ ซึ่งไม่ห่วง ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมนั้นมีพื้นฐานการออกกำลังกาย แล้วก็พอจะได้แข่งมาบ้าง ก็เลยมีทริคและก็มีทักษะนิดหน่อย อย่างคนจะมาเริ่มใหม่เงี้ย แล้วก็มาทำเลยเงี้ย มันจะจับทางไม่ถูกนะครับ แล้วมันจะยากต่อการที่จะทำมา จากตารางเวทจะเห็นว่าผมเวทค่อนข้างเยอะนะครับ 5-6 วัน แต่จะมีส่วนมัดเล็กนะครับ ที่ผมเอามาเล่นคั่นกลางช่วงตารางที่เล่น เพราะว่ากล้ามเนื้อเราจะได้พักผ่อนส่วนที่ใหญ่ และทำให้การ Recovery มันดีขึ้น ร่างกายเราจะได้ไม่รับภาระหนักๆจากการเล่นทั้งสัปดาห์มานะครับ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับความอดทนและความพยายามของทุกคนนะครับ ผมเอาใจช่วย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามและกดกระดิ่งกริ๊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 งไปด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย